และนี่เนี่ยสาวๆพริตตี้เขาก็กินกัน แล้วก็ตอนนี้นะมันมีแบบว่าโอ้โห อันนี้นั่งคุยกันชิลมาก เพราะว่าตอนนี้มันมีแบบว่าอารมณ์ Stemcell อะไรก็มากันเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอันที่เมี่ยงแนะนำเนื่องจากว่าจริงๆ Stemcell เหมือนกันหมดหรือเปล่า อันนี้เมี่ยงก็ไม่รู้ข้อมูลเพราะว่าให้พี่รู้นั่นขนาดนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ผู้ผลิตโอเคปะแล้วก็ไม่ได้เป็นสารตั้งต้นของ Stemcell แต่อันที่แนะนำชื่อว่าตัวอะไรซังซังกินอะไร
นี
ลอ
่
Loretta S ไหนพี่ซังโพสเป็นตัวเอเด
เฮ้ยมันโพสได้ไหมล่ะหุ่นดูดิ
ซังตัว S เน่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 มันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะ อีตัวนี้นะ กินไง Loretta S กล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ แบบนี้นี่เมี่ยงกินมา
โอเคมากเลย
มาหมดไปเยอะแล้วค่ะจริงมันมีเยอะๆ แต่ว่าที่มันแหว่งไปเพราะกิน ไอ้ที่หมดไปเยอะเพราะอะไรรู้ไหม เราไม่รู้วิธีกินที่ถูกต้อง คือพยายามหากินอยู่กับซังอยู่ตั้งนาน
ตอนแรก
เนื่องจากว่ามีไอ้กล่องนี้มา แล้วก็แบบว่าเออไปไปเห็นคนอื่นเขากินก็เลยแบบว่าแอบสั่งมาบ้าง แต่ก็ไม่กล้าไปถามเขากลัวโป๊ะแบบว่า รู้ว่าเราก็ไปแอบสั่งตามเขาก็คือน้องๆที่มหาวิทยาลัยไม่ต้องแปลกใจนะคะ
เขินเขิน
เพราะว่าพี่ไม่สามารถกินตอนเช้าได้เพราะหา Loretta S ไม่เจอ เขาบอกว่าต้องกินก่อนแปรงฟัน ตื่นเช้ามาปุ๊บงงเยจับได้ซองฉีกปิ๊บปึ๊บ
เออ
ให้โรยใต้ลิ้นทำลิ้นอาปากดกลิ้นขึ้นมา
ใต้ลิ้น โอ้เข้าไปใกล้เนี่ย เออกินให้หมด อ่ะอ่ะ
อ่ะ
ลองดู
เปรี้ยวๆแล้วก็โรยใต้ลิ้นนะคะ
ใต้ลิ้นใช่ปะ
กินไว้ก็คือตอนนี้ที่อยู่ก็คือต้องรอให้รอให้มันละลายก่อนแต่ว่าแบบ อาการลิ้นเปรี้ยวแบบนี้เนื่องจากมันฟูฟอยเลยปาก
อืม
เป็นอาการที่แบบว่าเรากำลังกลายพันธุ์แล้วเราก็จะสวยแน่นอน
อืมอืมอร่อยดีนะ
อืมใช่แต่มันไม่ใช่ของกินเล่น
อืม
มันแพง
อร่อยมากเลยนะ
มันมีประโยชน์ โอเคปะ กล่องมันเป็นแบบนี้
อืม
กล่อง มีโบชงโบชัวอะไรมาเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ใช่
ไม่รู้เห็นเขากินกันเราก็ต้องกินมั่งนะ มันจะทำให้เรารู้สึกดีสดชื่นนะกระปี้กระเป๋าแต่ว่ายังไม่หายสักทีเดี๋ยวมันละลายแล้วมาดูคุยด้วยไหมนะพอกินแล้วเนี่ยฉันก็เหมือนรู้สึกว่าฉันเฟรช ความรู้สึกมันแบบอะไรนี่มึงติ้วเหรอ คือกิน Loretta S เสร็จมาแบบติ้วต่ออะไรดีหน้าใสไม่ต้องขนาดนั้นเพราะกินแล้วก็แบบว่า Stemcell เนี่ยเป็นสิ่งมีประโยชน์จริงๆเมี่ยงลองมาลองลองดูมาหลายยี่ห้อแต่ว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่เรากินแล้วเรารู้สึกสดชื่นที่สุดแล้วก็วิธีกินมันแปลกที่สุดโอเคป่ะคะก็เลยรู้สึกว่ามันเก๋นะเพราะสมัยนี้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นอารมณ์มาแบบนี้เรารู้สึกว่ามันสดมันจะทำให้เรารู้สึกเด็กตลอดเวลาเพราะว่าสมัยนี้เขาก็มีฉีด Stemcell แล้วพอกลายเป็นเด็กปุ๊บหน้าตาก็จะสดใสแล้วเราก็จะกลับไปเป็นเด็กอีกค่ะ พอเราไปเป็น
ขอความแล้ว
เฮ้ยคืออะไรพอเราไปเป็นเด็กแล้วเราก็จะต้องแบบ